จังหวัดราชบุรี มณฑลทหารบกที่ 16 จัดพิธีทำบุญตักบาตรวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ที่อาคารอเนกประสงค์ร่วมใจ มณฑลทหารบกที่ 16 อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี พลตรีอภิรักษ์ พรหมาฤทธิ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 16 เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 16 คณะผู้บังคับบัญชา กำลังพล นายทหารชั้นประทวน ลูกจ้าง และพนักงานราชการในสังกัดจำนวน 104 คนเข้าร่วมในพิธี ถวายเครื่องราชสักการะ ถวายราชสดุดี โดยมีพระปิยทัสสี เจ้าคณะจังหวัดราชบุรี ฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดอรินทราราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 จากนั้นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มณฑลทหารบกที่ 16 อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่เทียบเครื่องไทยธรรม อนุศาสนาจารย์ มณฑลทหารบกที่ 16 นำกล่าวถวายเครื่องไทยธรรม ประธานและผู้ร่วมพิธีถวายเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์ให้ศีล ให้พร พร้อมกรวดน้ำรับพร ประธานกราบลาพระรัตนตรัย และถวายความเคารพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นประธานและกำลังพลร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ที่บริเวณลานหน้าอาคารอเนกประสงค์ และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 ทางมณฑลทหารบกที่ 16 จึงได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ขึ้นอย่างสมพระเกียรติ เพื่อความเป็นสิริมงคลของอาณาประชาราษฎร์ทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทย News24 สุจินต์ นฤภัยภาพข่าว เมราทิพย์ศรี รายงาน